เขาถามคำถามเรื่องเรียนนะ
ถามคำถามอะไรน้อง อย่าไปตอบความจริงนะครูรู้เรื่องหมด
ถามว่าแม่อ้วนไหมก็บอกแบบรักแม่อยู่แล้วแม่อ้วนครับ
ฮะ
แบบเจ้าก็บอกว่าอย่าบอกความจริงอ่ะพี่ก็เลยบอกว่าแม่อ้วนครับ จริงไหมล่ะ
บ้าเด้งเลย
เจ้าบอกว่า
ครูเขาถามมีคำถามเลยถามว่าแม่อ้วนไหม
ใช่เต้บอกว่าอย่าบอกความจริงเหมือนพี่เลยบอกคุณว่าแม่อ้วนครับ จริงไหมล่ะได้บอกไว้บอกว่าอย่าบอกความจริง
ไม่มีหรอกโรงเรียนไหนที่มาถามคำถามว่าแม่อ้วนไหม
ถาม
ตะโดก
ถาม
เล่นมุกเองแม่อ้วนไหมมีด้วยเหรอ ไม่มี ออกจากแม่อ้วนครูถามอย่างอื่นอีกไหม
เอาถามพ่อดำถามพ่อว่าพ่อหล่อไหม พ่อบอกว่าให้พูดความจริงไปเลยพ่อบอกว่าพ่อดำแล้วผอมไหมพี่บอกว่าผอมว่าผอมพี่บอกว่าผอม แต่แม่ว่าบอก แม่ว่าโกหกก็เลยบอกไปว่า แม่อ้วนครับ
โกหกได้ใจจริงนะ
ก็จริงนะแต่ว่าไม่โกหกอ่ะ
โกหกว่าแม่อ้วน โกหกแบบบอกความจริงว่าพ่อหล่อ เอ็งเข้าข้างฉันมากเลยบิ๊กนะ
ครับ
พรุ่งนี้เองเตรียมตัวเลย
ทำไม
อด
โอ้แม่เอ๋ยแม่จ๋าวันนี้แม่สวยจังเลยครับ แม่ตั้งผม แม่ไม่ต้องออกกำลังกายนะ แม่ว่าพูดโกหกครับพี่ก็บอกโอ้ยบอกครูไปแม่อ้วนครับ แล้วก็ไปต้องบอกต้องผอมครับวันนี้พ่อบอกให้พูดความจริง ส่วนแม่แม่ว่าให้โกหกครับ
ครูไม่ถามแล้วแม่เธออ้วนกี่กิโลเธอน้ำหนัก52 53
ตอนแรกพี่จะตอบไป50ออกมาแม่ตอบแล้วนะพี่ก็เลยบอกครูแม่ครูไปว่าดัก80ครับ
เป็นโกหกได้ใจมากนะ
แม่บอก